ชีวิตที่ผ่านมาเป็นครูที่เหลืออยู่คือโอกาส อดีตเทพีสงกรานต์ไปดูเขาถ่ายหนัง แต่ถูกจับให้เป็นนางเอกทันที คุณแม่มองหน้าเธอ ขวามือเย็นเฉียบด้วยอารามดีใจ รักคนตื่นเต้นของลูกสาวมากุมไว้ พยักหน้าช้าๆ พลางยิ้มให้ กำลังใจไหลหลั่งถังท้นออกมาจนน้ำตาคลอหน่วย หลังจากเธอตอบตกลงชายไปกลางคนเบื้องหน้า ด้วยอาการปากสั่นเสียงเครือ เธอได้แต่ถามตัวเองซ้ำๆว่า นี่คือความจริงหรือฝันไป ชายผู้นี้กำลังจะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล หลังจากเขายิงคำถามระยะเผาขน จนเธอตั้งรับแทบไม่ทัน ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วราวพลิกฝ่ามือ เพราะเขารู้ดีว่าหากมัวรอช้าไปกว่านี้ ทุกอย่างที่เขาสร้างขึ้นมา มีอันต้องจบลงแน่ๆ เธอหันกลับไปยิ้มตอบคุณแม่ น้ำตาแห่งความดีใจปริ่มคอล้อหน่วย ลำคอตีบตื้นจุกตันจนพูดไม่ออก เธอได้แต่ถามตัวเองซ้ำๆว่า นี่คือความจริงหรือฝันไป สาวน้อยคนนี้คือ ตุ้มนฤมลแก้วใสเลิศ หรือนางเอกสาวหน้าหวานนามว่า รสรินจันทรา ในเวลาต่อมา ตุ้มนฤมลเกิดในครอบครัวที่คุณพ่อเป็นนายช่างควบคุมงานก่อสร้างสนามบินจังหวัดอุบลราชธานี เธอเป็นเด็กน่ารักยิ้มง่าย เข้ากับคนอื่นได้ดี ตอนคุณแม่ตั้งท้องเธอ ได้เคยไปดูแอดสมบัติเมธานีที่มาถ่ายหนังใกล้บ้าน อย่างที่ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่า ตุ้มนฤมลจะได้กลายเป็นนางเอกของพระเอกกล้ามโตเบอร์หนึ่งคนนี้ ในเวลาต่อมา ตุ้มนฤมลแก้วไซเลิศเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่ เข้าเรียนชั้นประถมที่โรงเรียนใกล้บ้าน และเรียนมัธยมที่โรงเรียนนารีนุกูล จังหวัดอุบลราชธานี ตุ้มเป็นเด็กเรียนดี สอบได้ไม่เคยเกินลำดับที่สิบ ส่วนใหญ่ได้ที่สองหรือไม่ก็ที่สาม เป็นเด็กกิจกรรมตัวยง ได้เป็นผู้นำกิจกรรมหน้าเสาธงเรื่อยมา เช่นเชิญธงชาติ นำออกกำลังกาย เป็นนักกีฬาของโรงเรียน เป็นนักร้อง เล่นอังกะลุง ดรัมเมเยอร์ ถือป้ายโรงเรียน ที่อยู่ในระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัดมาโดยตลอด ตุ้มมีแววสวยมาตั้งแต่เด็ก พอโตเป็นสาวรุ่น ความสวยยิ่งเด่นชัดขึ้น ขณะเรียนอยู่ชั้นมัธยม ได้เป็นนางฟ้าของขบวนแห่เทียนพรรษา ซึ่งเป็นงานประจำปีของจังหวัดอุบลราชธานี และสามารถคว้าตำแหน่งเทพีสงกรานต์มาครองได้สำเร็จ จิ๋มลลนาสุลาวัน นางเอกดังจากหนังเรื่อง วัยอลวน ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า คือคนต้นแบบของตุ้ม หรือที่เรียกว่าไอดอลนั่นเอง เธออยากเป็นนักแสดงเหมือนนางเอกสาวอายุรุ่นราวคราวเดียวกับเธอคนนี้มาก ราวปี สองพันห้า ร้อยยี่สิบเอ็ด หลังเรียนจบชั้นมัธยมปลาย ชีวิตกำลังอยู่ในช่วงจะเรียนต่อที่ไหนดี ก็พอดีกับเพื่อนสมัยเรียนคนหนึ่ง ที่รู้ดีว่าตุ้มชอบและใฝ่ฝันอยากเข้าวงการบันเทิงอย่างมาก จึงได้ชวนเธอกับคุณแม่ไปดูเขาถ่ายหนังกัน เพื่อนคนนี้รับงานพิเศษเป็นช่างภาพถ่ายภาพนิ่ง ให้กับกองถ่ายหนังเรื่องครูบ้านนอก ครูบ้านนอกเป็นหนังทุนสร้างของกมลกุลตังวัฒนา อดีตนักพากย์หนังประจำภาคอีสาน เจ้าของดวงกมลมหรสพ มีสุรศรีผาธรรม นักพากย์หนังเช่นกัน มาเป็นผู้กำกับการแสดง พอไปยืนดูเขาถ่ายหนัง ตุ้มรู้สึกว่าไม่คุ้นหน้าดารานักแสดงสักคน นั่นก็เป็นเพราะว่าครูบ้านนอกใช้นักแสดงหน้าใหม่เกือบทั้งทีม วิสันสันติสุชา เป็นเพื่อนของกมลเจ้าของหนัง เป็นผู้จัดจำหน่าย และผู้สร้างหนังในนามของสันติสุชาภาพยนตร์ หนังดังของค่าย เช่นเรื่องชุมแพ ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า วันนั้นวิสันอยู่ในกองถ่ายหนังเรื่องครูบ้านนอกด้วย จึงทุกอิริยาบถของตุ้มนฤมลกับคุณแม่ อยู่ในสายตาอันแหลมคมของชายวัยกลางคนคนนี้ ตลอดเวลา แอบมองอยู่นาน ในที่สุดหลังจากพักกอง เขาไม่ได้รอช้า ได้เดินเข้ามาหา พร้อมตัดสินใจถามตุ้มที่มีคุณแม่ประกบอยู่ข้างๆว่า เออ หนู หนูสนใจเล่นหนังไหมจ๊ะ ตุ้มแทบไม่เชื่อหูตัวเอง เพราะความฝันหนึ่งเดียวตั้งแต่เด็กของเธอมาจนถึงทุกวันนี้ คือเธออยากเป็นนักแสดง ตอนนี้โอกาสอยู่ตรงหน้าแล้ว อยาก อยากค่ะ อยากเล่นค่ะ เธอดีใจจนพูดตะกุกตะกัก แต่คำตอบนั้นก็มีความหมายเกินพอ ที่จะทำให้วิสันทำสิ่งที่ไม่คาดคิด เขาขอให้ช่างแต่งหน้าให้ตุ้มนฤมล แล้วให้เธอเทสหน้ากล้องตรงนั้นเลย โดยใช้กล้องของกองถ่ายครูบ้านนอกนั่นเอง ไม่ถึงสิบนาที ชีวิตของตุ้มนฤมลแก้วไซเลิศก็เปลี่ยนไปตลอดกาล วิสันสันติสุชา รับตุ้มเข้าเป็นนางเอกสังกัดสันติสุชาภาพยนตร์ของตน เล่นเป็นนางเอกแทนนางเอกคนเดิมที่ถอนตัวกลางคัน ในหนังเรื่องนาล่มเป็นเรื่องแรก คู่กับพระเอกใหม่ในสังกัดเดียวกัน นั่นก็คือจักรมหาชัย วิสันพาตุ้มกับแม่ไปถ่ายเรื่องนาล่มที่โคราช วาสุเทพโอสิริ ญาติของจุรีโอสิริ นักพากย์หญิงชื่อดัง ได้ผันตัวจากการเป็นตากล้องมาเป็นผู้กำกับเรื่องแรก ตัวละครนางเอกเรื่องนาล่ม มีชื่อว่ารสรินจันทรา วาสุเทพ เลยให้ตุ้มนฤมลใช้ชื่อในการแสดงว่ารสรินจันทรา นับแต่นั้นเป็นต้นมา ถ่ายเรื่องนาล่มยังไม่จบ วิสันก็ได้พาจากมหาชัย และรสรินจันทรา ไปถ่ายหนังเรื่องสุภาพบุรุษเสือไทย ที่แก่งคอยสระบุรี อำเภอและจังหวัดที่ได้ชื่อว่ามีการถ่ายทำหนังบู๊มากที่สุดในประเทศ สุภาพบุรุษเสือไทยนำแสดงโดยสมบัติเมธานี พระเอกเบอร์หนึ่ง จักรและรสรินต่างเป็นนักแสดงหน้าใหม่ ในเชิงการตลาดนั้น อาจสุ่มเสี่ยงที่หนังจะทำเงินน้อย วิสันสันติสุชาเลยให้ทั้งสองมาเล่นเรื่องสุภาพบุรุษเสือไทยอาศัยบารมีของพระเอกกล้ามโตสมบัติเมธานีช่วยโปรโมทให้ไปในตัวด้วย รสรินจันทราเล่นเรื่องนาล่มเป็นเรื่องแรกแต่เรื่องสุภาพบุรุษเสือไทยซึ่งเป็นเรื่องที่สองได้ฉายก่อนตามแผนที่วิสันได้วางไว้ผลปรากฏออกมาว่าหนังทำเงินทั้งสองเรื่องรสรินจันทราแจ้งเกิดสำเร็จขึ้นแท่นเป็นนางเอกเต็มตัวของวงการทันทีสุภาพบุรุษเสือไทยพี่น้องสองเสือนาล่มแควเถื่อนไผ่ชะเลือดหงหยกเหนือนักเลงเจ้านักเลงปืนนักเลงโตเมืองอีสานและเพลิงภูหลวงเป็นต้นถือเป็นผลงานเด่นของเธอ รสรินจันทราเป็นนางเอกอยู่ได้ สามถึงสี่ เรื่องก็ได้เล่นเป็นนางรองตอนเล่นเป็นนางเอกนั้นส่วนใหญ่ประกบกับจักรมหาชัยสรพงษ์ชาตรีและสมบัติเมธานี ตุ้มรสรินเคยบันทึกไว้ว่าเมื่อครั้งที่คุณแม่ตามเธอไปกองถ่ายเรื่องสุภาพบุรุษเสือไทยคุณแม่ได้พูดกับแอดสมบัติเมธานีพระเอกของเรื่องว่าคุณแอดรู้ไหมคะตอนที่ท้องน้องตุ้มฉันเคยไปดูคุณถ่ายหนัง ดูสิตอนนี้น้องตุ้มโตมาเป็นนางเอกกับคุณแอดแล้วอ่ะ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ หลังเล่นหนังได้พักใหญ่รสรินจันทราก็ก้าวสู่จอแก้วเล่นละครโทรทัศน์เรื่องไฟอารมณ์ออกอากาศทางช่องสามเป็นละครเรื่องแรกในชีวิตต่อด้วยเรื่องความรักแสนกลแดดทอรุ้งบันดาลใจทางช่องห้าคนเดินดินทางช่องเก้า ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เล่นเรื่องตุ๊กแกทางช่องเจ็ดตุ๊กแกเป็นละครของค่ายกันตนาของประดิษฐ์กันจารึกเจ้าของฉายาราชาโลกบันเทิง ละครเรื่องนี้เองที่ทำให้ชีวิตของตุ้มรสรินจันทราพลิกไปครั้งใหญ่เมื่อตะนิรัติสัยกันจารึกบุตรชายของประดิษฐ์เจ้าของกันตนามีความรู้สึกพึงใจในความงามความเรียบร้อยเยี่ยงกุลสตรีไทยของตุ้มรสรินเข้าอย่างจัง กามเทพแผลงสอนในบัดดล ในที่สุดรสรินจันทรากับนิรัติสัยกันจารึกได้แต่งงานกันมีบุตรด้วยกันสองคนคืออย่างเติร์กข้าหบดีกับปีเตอร์หรือจูปีเตอร์ระลึกเริกกันจารึก ตุ้มรสรินในฐานะสะใภ้กันตนามีหน้าที่ดูแลเสื้อผ้านักแสดงและสอนการแสดงให้กับนักแสดงหน้าใหม่ต่อมาทั้งสองหย่าร้างกันแต่ก็ยังทำหน้าที่พ่อกับแม่ที่ดีของลูกอย่างเสมอต้นเสมอปลายจนวาระสุดท้ายตะนิรัติสัยเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยโรคหัวใจขาดเลือด ตั้งแต่จบม.ปลาย ตุ้มรสรินก็ทำงานด้านบันเทิงมาโดยตลอด พอทุกอย่างลงตัว เธอจึงได้เรียนต่อ จนจบปริญญาตรีสองใบ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง และคณะนิเทศศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และจบปริญญาโท ด้านรัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีปทุม รสรินจันทรา จัดว่าเป็นดารานิสัยดีพูดเพราะคนหนึ่ง วางตัวงดงามเสมอต้นเสมอปลาย และตลอดชีวิตที่ผ่านมา ไม่เคยมีเรื่องเสื่อมเสียใดๆเลย ตุ้มรสรินเคยดำรงตำแหน่งหน้าที่ผู้พิพากษาสมทบศาลแผนกคดีเยาวชน และครอบครัว จังหวัดปทุมธานี ปัจจุบันอายุ หกสิบเอ็ด ปี ยังคงรับงานแสดง และเป็นครูสอนการแสดง ใช้ชีวิตเรียบง่ายอย่างที่เธอต้องการ มีผู้กล่าวว่าถ้าอยากประสบความสำเร็จด้านใด ก็ให้พาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มีคนสำเร็จด้านนั้น รสรินจันทราได้พิสูจน์แล้วว่าตลอด สี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาในวงการบันเทิง เธอคือตัวจริงที่พร้อมจะให้โอกาสแก่ผู้ที่คู่ควรต่อโอกาสอย่างจริงใจ เมื่อได้รับโอกาสสักครั้ง ไม่ว่าจะในเรื่องอะไรก็ตาม คุณควรรักษามันเอาไว้ให้ดีที่สุด ใช้โอกาสนั้นให้คุ้มค่า ทำให้เต็มที่ ไม่ต้องกังวลว่าผลจะออกมาแบบไหนอย่างไร ขอแค่คุณทำอย่างเต็มศักยภาพหัวใจของคุณก็พอ ชีวิตที่ผ่านมาคือครู ชีวิตที่เหลืออยู่คือโอกาส ขอให้มีความสุขมากมายครับ